ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงรายปักษ์นะครับ ประจำวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก เมษายนถึง สิบห้า พฤษภาคม หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีเมษนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้น อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นถ้าคุณรู้ในเรื่องของจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสีย มีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อน ถ้าคุณรู้ในเรื่องจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้อง ไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นคลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันเลยว่าในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนี้ ชาวลัคนาราศีเมษจะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีเมษตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณนั่นก็คือตำแหน่งของดาวอังคาร โคจรย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนหรือเดินถอยหลังนั่นเอง ฉะนั้นการที่เดินถอยหลังก็แปลว่าตัวของคุณเองตอนนี้จะรู้สึกเหมือนคนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไม่อยากจะทำอะไรหรือเอ่ออาการเป็นแบบเหมือนคนแบตหมดไฟหมด ไม่ค่อยกระปี้กระเป๋าหรือไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเท่าที่ควรนะครับ ฉะนั้นความเบื่อความเซ็งที่อยู่ในช่วงระยะเวลานี้มันยังเกิดขึ้นอยู่ แต่ความเบื่อความเซ็งเบื่อเซ็งในเรื่องของอะไร ก็อาจจะเต็งตีเป็นโจทย์อยู่ สองสาม เรื่องใหญ่ๆครับ เรื่องแรกคือเบื่อกับหัวหน้าเรา ผู้บังคับบัญชาเราหรือเจ้านายเรานั่นเอง บางทีการทำงานก็อาจจะรู้สึกว่าโหลดเกินไป ทำงานแล้วโดนติฉินโดน ว่ากล่าวนะครับโดนคอมเพลนโดนต่อว่าต่อขานอยู่เป็นประจำก็ทำให้คุณรู้สึกเหมือนคนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยได้ดั่งใจหรืออย่างที่ตนเองต้องการจะหงุดหงิดมากสำหรับการที่จะลุกขึ้นไปทำงานนะครับมันมีอาการเอ่อเบื่อหรืออาการที่ไม่ค่อยอยากจะกระปี้กระเป๋าหรืออยากจะขวนขวายในดิในเรื่องของการทำงานแต่อย่างใดอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่อย่างที่ผมกล่าวไว้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นความเบื่อความเซ็งของคุณนั่นก็คือมันมีหลายเรื่องหลายอย่างหลายประเด็นที่เข้ามามันทำให้คุณรู้สึกว่าในช่วงนี้ทำอะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่าทำไมเป็นปัญหาเป็นประเด็นสำหรับตัวเราจึงทำให้ตัวเองรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะทำอะไรแล้วอยากจะปล่อยวางหรืออยากจะหนีไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งความกังวลความเครียดที่มันสะสมอยู่มันยังเป็นแบบนี้อย่างน้อยจนถึงประมาณกลางเดือนหน้าเลยทีเดียวฉะนั้นดาวประจำตัวของคุณตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่ให้คุณสักเท่าไหร่ฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องรอคอยรอจังหวะดาวประจำตัวจะย้ายเข้าสู่ในราศีเมษหรือราศี ประจำเรือนของคุณเนี่ยในช่วงสิ้นปีก็คือในช่วงวันที่สามสิบธันวาฉะนั้นในช่วงนี้ก็ต้อง พยายามทำใจนิ่งๆหรือหาอะไรทำหาอะไรที่จะทำให้เรารู้สึกว่าไม่ว่างเกินไปอันนี้จะกลายเป็นเรื่องดีสำหรับตัวของคุณมากกว่านะครับ มาโฟกัสในเรื่องของการเงินบ้างต้องบอกก่อนว่ามีดีมีเสียตำแหน่งการเงินถ้ามันเสียเนี่ยหมายความว่าเวลาเรามีเงินมีทรัพย์เนี่ยเราต้องเอาไปใช้จ่ายให้กับบริวารเอ่ยบุตรเอ่ยลูกน้องเอ่ยหรือคนที่ไม่สามารถที่จะหาเงินหาทรัพย์ได้มันเป็นภาระหน้าที่ที่คุณยังต้องเอ่อรับภาระตรงนั้นไว้อยู่ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าการเงินทำไมมันเอ่อหมุนไม่คล่องหรือทำไมเก็บไม่ได้มันมีเรื่องจ่ายอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นในเดือนนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่แต่ยังพอหมุนได้ไหมยังพอหาได้ไหมก็ยังพอหาได้อยู่เพราะว่าตำแหน่งของดาวพระราหูเนี่ยมันมาตกในเรือนการเงินของคุณมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับคือเดือนกันยายนแต่ราหูในดวงชะตาของคุณหมายถึงในเรื่องของโชคลาภนะครับหมายถึงในเรื่องของการเสี่ยงฉะนั้นโอกาสที่คุณจะเสี่ยงโชคหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ลาภมาจากการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยเชื่อมั่นว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นหรือมีโอกาสที่จะได้มันมาอย่างน้อยการเงินกับโชคลาภเนี่ยมันสามารถที่จะแบ่งเบาปัญหาไปได้คุณอาจจะมีโชคลาภได้มาแล้วแต่อาจจะต้องมีเรื่องจ่ายเรื่องเสียไปแต่การบริหารในเรื่องการเงินของคุณในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนี้เชื่อว่ายังบริหารยังวางแผนในเรื่องของการเงินได้ดีอยู่แต่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเท่านั้นเองนะครับส่วนในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้างผมเคยบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยตั้งแต่ดาวเสาร์ย้ายเข้ามา อยู่ในราศีธนูเมื่อช่วงเดือนประมาณกรกฎาคม จนถึงวันนี้มันต้องมีรูปแบบของการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงหน้าที่ เปลี่ยนแปลงตำแหน่ง เปลี่ยนแปลงความรับผิดชอบ หรือไม่ก็หาค่ายหาสังกัดใหม่เลย ซึ่งเชื่อว่าในช่วงระยะเวลานี้มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ ปัญหาการงานของคุณตอนนี้เหมือนทำงานหลายอย่างหลายหน้าที่มากเกินไป แต่ผลลัพธ์หรือการเงินที่ได้มาอาจจะยังไม่ค่อย balance กับสิ่งที่คุณลงมือลงแรงลงเวลา ฉะนั้นมันยังต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ปัญหาเนี้ยผมอยากให้คุณอดทนอดกลั้นไว้หน่อยนึง ถึงมันจะเยอะงานมันจะมาก งานมันจะโหลดหรือทำงานมากมายหลายอย่างหลายหน้าที่ แต่รายรายได้ผลลัพธ์มันกระจุกเดียว มันได้มากับสิ่งที่มันไม่ไม่ไม่สมเหตุสมผลว่างั้นเถอะนะครับ ผมอยากให้คุณอดใจรอสักนิดหนึ่ง เพราะตำแหน่งของดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายอีกครั้งหนึ่งในช่วงประมาณวันที่ห้าธันวา ก็คือภายในเดือนธันวาภายในปีนี้แหละ การที่ย้ายจะกลับสู่ในโหมดหรือในเรือนชะตาที่ดีของคุณอยู่ ฉะนั้นคุณอย่า อย่าเพิ่งอดเอ่ออย่าเพิ่งเอ่อ ใจเสียหรืออย่าเพิ่งทำอะไรผีผามอดใจรอไว้นิดหนึ่งผมมั่นใจว่าหลังวันที่ห้าธันวาตำแหน่งดาวการงานจะย้ายเข้าสู่ในราศีมังกรเนี่ยมันจะเกิดผลดีต่อชาวลัคนาราศีเมษอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ให้กำลังใจตอนนี้นะครับส่วนในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างก็ต้องเอ่อโฟกัสไว้ที่สองส่วนใหญ่ๆสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือมีคู่ชีวิตอยู่แล้วเนี่ยตำแหน่งความรักของคุณเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เสียหายแต่อย่างใดนะครับยังอยู่ในมิติหรือว่ายังอยู่ในสายตาของคุณการดำเนินชีวิตหรือการดำรงชีวิตเนี่ยมันยังเป็นไปตามปกติยังไม่ได้มีเหตุหรือมีเรื่องสำคัญ ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆในเรื่องของความรักนะครับการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตการประคับประคองตอนนี้ยังโอเคอยู่ก็ยังถือว่าไม่เสียหายแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าสำหรับคนโสดหรือคนที่กำลังจะเปิดใจใหม่หรือเปิดใจมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วผมมั่นใจว่าการเปิดใจหรือว่าการประคับประคองความสัมพันธ์ตอนนี้ยังโอเคอยู่ยังดีอยู่ยังไม่ได้เกิดผลลัพธ์ผลเสียหายแต่อย่างใดก็ถือว่าตอนนี้ก็พยายามที่จะสร้างกำลังใจสร้างความเชื่อมั่นสร้างคะแนนให้กับคนที่คุณโฟกัสเนี่ยได้พิจารณาในตัวคุณว่าเออคุณมีความ คาดหวังแล้วก็มีความต้องการอย่างจริงจังไม่ได้เข้ามาเพื่อเล่นๆแต่เข้ามาเพื่อสร้างเนื้อสร้างครอบครัวตอนนี้คุณสามารถที่จะสร้างคะแนนหรือเก็บคะแนนไว้ได้เลยทีเดียวนะครับส่วนปัญหาในช่วงนี้สำหรับคุณมีเรื่องอะไรบ้างนอกจากตัวคุณแล้วที่บอกว่าดาวประจำตัวเสียตกเรือน วินาศก็อาจจะหมายถึงเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยหรือเรื่องสุขภาพของตัวเองสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษก็ต้องระวังหน่อยปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของขาภูมิแพ้นะครับกระดูกต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้และที่สำคัญดาวมฤตยูตอนนี้ก็ยังทับตัวคุณด้วยมันเลยทำให้คุณตอนนี้อยากอยู่เงียบๆอยากอยู่เพียงลำพังไม่อยากจะไปออกสังคมไปเจอหน้าที่ไหนนะครับก็อยากจะอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ในที่ที่ที่คุณอยากอยู่เท่านั้นเองแล้วก็ในช่วงนี้ก็ต้องระวังปัญหาคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือญาติพี่น้องมักจะเอาปัญหามาให้คุณหรือคุณอาจจะมีปัญหากับเพื่อนกับคนรอบข้างหรือญาติพี่น้องของคุณก็ได้ปัญหานี้ก็ยังอยู่ภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ฉะนั้นใครรับปากรับคำใครสัญญิงสัญญาเอาไว้อย่าเพิ่งเชื่อนะครับเพราะมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้หรือมีโอกาสที่จะผิดนัดก็ได้นะครับฉะนั้นปัญหาเรื่องคนรอบข้างตอนนี้ยังเสียอยู่อย่าเพิ่งไว้ใจอย่าเพิ่งเชื่อใจในคนรอบข้างและที่สุดแล้วปัญหาเรื่องราวต่างๆมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษตอนนี้ดาวของคุณเสียดาวคนรอบข้างเสียดาวการงานก็ไม่ดีนะครับก็ต้องประคับประคองความสัมพันธ์หรือประคับประคองเกณฑ์ชะตาของคุณให้ผ่านไปได้หลังจากเข้าสู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วคิดว่าดวงชะตาของคุณน่าจะดีขึ้นเป็นลำดับนะครับเอาละท้ายนี้แล้วก็ขอ ฝากเอาไว้ถ้าคิดว่าคลิปของผมเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวที่มือถือผมได้เลยนะครับหมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า สี่ หก สาม ไอ ดี ไลน์ ก็คือภูมิ แอสโตร สามแปดสามแปด เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องในระดับมืออาชีพนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ